สืบเนื่องจากการระบาดของโควิด -19 นะคะในช่วงปลายปี 2019 ที่ผ่านมาทำให้ผู้คนทั่วโลกต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตมาใช้เวลาในบ้านกันมากขึ้น ทั้งการทำงานที่บ้าน work from home หรือการเรียนออนไลน์ หลายคนก็หากิจกรรมใหม่ๆทำเพื่อให้การอยู่บ้านนั้นไม่น่าเบื่อ เกมจึงกลายเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่สามารถสร้างความบันเทิงขณะใช้ชีวิตในบ้านได้ คลิปนี้นะ IngfahLadyCrypto จึงรวบรวมเหรียญคริปโตเคอเรนซีสำหรับ GameFi ที่นอกจากจะได้ความสนุกแล้ว ยังสร้างเงินได้จริงๆด้วย มีเหรียญอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเหรียญแรกกันนะคะ MANA หรือ Decentraland นะ MANA เนี่ยเป็นเหรียญเงินสกุลหลักสำหรับ Decentraland เกมแนว Virtual World บนโลก Metaverse ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริงได้ ทำการซื้อที่ดิน land นะคะ พร้อมสร้างอาณาจักรเป็นของตัวเอง โดยเจ้าของที่ดินจะได้รับค่าธรรมเนียมเป็นเหรียญ MANA หากมีผู้เล่นคนอื่นมาใช้ที่ดินของเรา ซึ่งเหรียญ MANA เนี้ยจัดเป็น Governance Token ผ่าน Decentralized Autonomous Organization หรือ DAO ที่เปิดโอกาสให้ผู้ถือเหรียญมีสิทธิ์โหวตและเสนอความเห็นเพื่อพัฒนาระบบด้วย ถัดมาค่ะ SAND หรือ The Sandbox SAND เป็น Utility Token ERC20 ที่ถูกสร้างบน Ethereum Blockchain ใช้เป็นเหรียญ Governance Token สำหรับการทำธุรกรรมบนระบบนิเวศของ The Sandbox เกมแนว Virtual Metaverse เนี่ยที่เปิดให้ผู้เล่นสามารถเป็นเจ้าของที่ดินบนโลกเสมือนจริง ซื้อ land นะคะ สร้างเกมเป็นของตัวเองและสร้าง Assets หรือสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ในเกมได้ โดยผู้เล่นเนี่ยสามารถใช้เหรียญ SAND สำหรับการซื้อขายที่ดิน ซื้อขาย Assets ผ่าน The Sandbox Marketplace หรือแม้แต่การชำระค่าเช่าจากการใช้ที่ดินในเกมได้อีกด้วย 3. GALA GALA เป็นเหรียญหลักสำหรับใช้บนระบบนิเวศของ Gala Games แพลตฟอร์มที่รวบรวมเกมบล็อกเชนเอาไว้มากมาย โดยมีปณิธานในการสร้างแพลตฟอร์มคือเกมบล็อกเชนที่ทุกคนสามารถเล่นได้จริง ปัจจุบันมีเกมบนแพลตฟอร์ม Gala Game เนี่ยกว่า 8 เกมด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Legends Reborn Town Star Spider Tanks The Walking Dead M Spy Mirandas Legacy Last Expedition Echo of Expire และ Fortify สำหรับเกมที่เปิดให้เล่นได้แล้วตอนนี้มีเพียง Town Star เท่านั้น สำหรับเกมอื่นยังต้องติดตามกันต่อไปว่าทาง Gala Game จะเปิดให้บริการณตอนไหนนะคะ จริงๆแล้วสามารถติดตาม Twitter ของ Gala ได้นะคะ บน Twitter เนี่ยจะมีความอัปเดตความเคลื่อนไหวของเกมต่างๆนะคะ ให้มือใหม่ได้เป็นไว้เป็นข้อมูลกันนะคะ ถัดมาค่ะ Enjin Coin หรือ ENJ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นบน Ethereum Blockchain ตามมาตรฐาน ERC20 ใช้สำหรับทำธุรกรรมบนระบบนิเวศของแพลตฟอร์ม Enjin Network แพลตฟอร์มที่ต้องการพลิกโฉมเกมแบบดั้งเดิม โดยช่วยให้ผู้ใช้ทุกคนเนี่ยสร้างแอปพลิเคชันเกมเป็นของตัวเองได้ และสามารถใช้เหรียญ ENJ เนี่ยเป็นตัวกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนไอเทมในเกม นอกจากนี้ยังสามารถนำเหรียญ ENJ เนี่ยไปตั้งกระทู้บนเว็บบอร์ดเพื่อสนทนากับแขก VIP ได้ หรือแม้แต่กระทั่งการซื้อพื้นที่โฆษณาบนหน้าเว็บก็ทำได้ด้วยเช่นกันนะคะ เหรียญที่ 5 นะคะ Axie หรือ AXS นะคะ เป็นเหรียญ Governance Token บน Ethereum Blockchain ของ Axie Infinity ใช้สำหรับการทำทุกธุรกรรมบนจักรวาลของ Axie ซึ่งเกม Axie Infinity เนี่ย เป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Pokemon Go โดยจะให้ผู้เล่นเนี่ยเก็บสะสมสัตว์เลี้ยงดิจิทัลที่ชื่อว่า Axie ฝึกฝนมันนำไปต่อสู้กับผู้เล่นอื่นในเกมเพื่อชิงรางวัลเป็นเหรียญ AXS นะคะ หรือสามารถนำ Axie เนี่ยที่เราเลี้ยงดูฟูมฟักเนี่ยไปขายในตลาด NFT ก็ได้ ยิ่ง Axie ตัวไหนมีพลังแข็งแกร่ง ราคาก็จะสูงตามไปด้วย โดยใช้เหรียญ AXS เนี่ยในการซื้อขายแลกเปลี่ยนเช่นกัน เหรียญที่ 6 นะคะ Illuvium หรือ ILV ILV เนี่ยเป็นเหรียญสร้างขึ้นตามมาตรฐาน ERC20 บน Ethereum Blockchain เช่นกันสำหรับใช้บนระบบนิเวศของ Illuvium เกมแนว Open World RPG ท่องโลกแฟนตาซี ตามล่าและเก็บสะสมสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Illuvium เพื่อใช้มันต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นในเกม มีโหมด Tournament ที่ผู้เล่นสามารถสะสม Illuvium และฟอร์มทีมมาเพื่อแข่งขันเพื่อชิงรางวัลเป็นเหรียญ ILV โดยตัวเกมเนี่ยจะเปิดตัวภายในปี 2022 นี้นะคะ เหรียญสุดท้ายนะคะ Alice My Neighbor Alice Alice เนี่ยเหรียญหลักบนระบบนิเวศของ My Neighbor Alice เกมแนว Multiplayer Builder สุดน่ารัก ที่มีกิจกรรมในเกมให้ผู้เล่นทำมากมาย ทั้งการปลูกผักเลี้ยงสัตว์ตกปลา และสร้างสิ่งก่อสร้าง ผู้เล่นจะได้รับเหรียญ Alice จากการทำ quest และการเข้าร่วมอีเวนต์ในเกม โดยสามารถใช้เหรียญ Alice เนี่ยสำหรับการทำธุรกรรมต่างๆ ทั้งซื้อของตกแต่งอวตารหรือซื้อขายแลกเปลี่ยนไอเทมต่างๆในเกม เช่น บ้านรั้วต้นไม้และสัตว์เลี้ยงต่างๆ ผ่าน Marketplace รวมถึงซื้อขายที่ดินในเกมได้อีกด้วย เนื้อหาทั้งหมดที่ได้นำเสนอไปเป็นข้อมูลสำหรับมือใหม่ ไว้พิจารณาในการลงทุนในคริปโตกันนะคะ ไม่ได้ชี้นำแต่อย่างใดนะ หากผู้ลงทุนสนใจควรศึกษาข้อมูลทุกครั้งก่อนตัดสินใจลงทุนนะ ฝากกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจให้ IngfahLadyCrypto เพื่อสรรหาสาระมาฝากนักลงทุนและมือใหม่เรื่อยๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆเทรดกันอย่างระมัดระวัง To the Moon ไปด้วยกันนะคะ เจอกัน EP ถัดไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ